รายการต่อไปรายการที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ฟรีสไตล์ ห้าสิบ เมตร รุ่น ห้าถึงเจ็ด ปีชาย ชุดที่หนึ่ง ลู่ว่ายที่หนึ่ง ภัทรพล วัดเมธังกรวาส ลู่ว่ายที่สอง ณปภัส เจริญศิลป์ ลู่ว่ายที่สาม ทีมา นานาชาติสารฝัน ลู่ว่ายที่สี่ ติน อนุบาลแพร่ ลู่ว่ายที่ห้า ปวรพัฒน์ มารดาอุปถัมภ์ และลู่ว่ายที่หก วัชรธร เจริญศิลป์
Take your marks.
ไปครับ เอาละครับ ใครจะนำใครจะตามมาดูกัน โอ้โห ตอนนี้ครับ ไปเลยครับ โอ้โห จ้วงกันเลยทีเดียวครับ ตอนนี้ครับ นี่ครับ โอ้โห ตอนนี้รู้สึกจะเป็นลูกที่สี่ครับ ตินครับ
เรียกรายงานตัวรายการที่หนึ่งศูนย์หนึ่งฟรีสไตล์ห้าสิบเมตรห้าถึงหกปีหญิง
โอ้โหติน ตินไปไวครับ โอ้ไปอย่างไวเลยติน
ชุดที่สอง เด็กหญิงกัญญพรจันสุข
ตินไปแล้วครับ
เด็กหญิงกิตยาพรกวางอึง
โอ้โหเอาเอาหมดแรงครับ หมดแรงครับ เอาสู้ต่อครับ สู้ต่อ โอ้โห ไปแล้ว โอ้โห สุดยอดเลยครับ ตีนครับ ไม่ธรรมดาจริงๆครับ ตีน
รายงานตัวรายการที่หนึ่งศูนย์หนึ่งฟรีสไตล์ห้าสิบเมตรแปดปีชายชุดที่หนึ่ง
โอ้โห สบายสบายแล้วครับ ชิ วๆครับ และก็เข้าเส้นชัยไปครับตีนครับ ตามด้วยเอาเอาเอายังไงครับ โอ้โห นี่ครับ ตามมาครับลูกที่ห้าครับ
เด็กชายนิธิพัฒน์บุญประเสริฐเด็กชายศิริวัฒน์แสงสีจันทร์เด็กชายปวรวิทย์แสงสันเด็กชาย
เอาในขณะที่ ที่มาครับ ที่มา ที่มา
ดิดฮิรันชำนาญ
ที่มาโอ้โหนี่ครับที่สองครับที่มา
รายงานตัวและส่งรายงานตัวค่ะรายการที่หนึ่งศูนย์หนึ่งฟรีสไตล์ห้าสิบเมตรแปดปีชายชุดที่หนึ่ง
ตามด้วยลูกที่ห้านะครับและก็ อีกหนึ่งคนนะครับ นี่ครับณัฐประพัฒน์ครับจากเจริญศิลป์นะครับ ตามมาครับ